ผมหล่อจริงครับไม่เถียง
ไม่เถียงไม่เถียง ปล่อยฟลอร์ให้แน็กเปิดนะฮะให้แน็กเปิดฟลอร์ฮะหันหลังมาแล้ว
เอาเลยครับ มือไปต่อ
อันนี้แน็กกำลังเข้าทรงครับ โมเดล ชาลี Purchase
ฟัง
Come to the catwalk
กางเกง
ให้ทุกคนได้สบตาครับ ในค่ำคืนนี้
อันนี้เป็นกระโปรง
Let's go
พี่แน็กใส่กางเกงให้หน่อย
มันเป็นชุดกระโปรงเลยพี่เปิ้ล
เป็นกระโปรง จริงเหรอ ใช่มันเป็นกระโปรง
มันเป็นชุดกระโปรง
เซ็กซี่โอเค ว้าว
เป็นไม่เป็นไรใส่กางเกงให้เพื่อนดูหน่อยว่ามันมีแบบกางเกงด้วย
นี่
คนละชุดกันอ่ะ
ได้ข้าวหลามมาด้วยเหรอ
อุ้ย
ฟังให้พี่แน็ก
ดึงออกไปเลยดิไอ้นั่นน่ะแล้วปล่อยเป็นชุดกระโปรงให้ดูหน่อยว่าชุดกระโปรงมันน่ารักไหม ปล่อยไป
มา
เสื้อนี้จริงๆสามารถใส่ไปเที่ยวได้ด้วยนะคะตัวนี้ ใส่เป็นเสื้อนอกได้ด้วย
น่ารักอ่ะ
ผู้ชายใส่ก็น่ารัก เสื้อปลาคาร์ฟ
โอ้โหคุณหนูคุณนาย นี่โอ้โหวันนี้ตึงกว่าคู่นี้
ชุดนอนที่กามินใส่เป็นชุดกระโปรงเดทนะคะลายชินจังนะคะลิขสิทธิ์แท้ของปาจารานะคะปาจารามีขายในห้างทั่วไปนะคะเซ็นทรัลโลตัสบิ๊กซี ไซส์ F free size นะคะ ตัวนี้ลดราคาเหลือแค่710 บาท
ไม่คิดและไม่ฝันว่าจะถึงวันนี้วันที่เราสองคนได้มาร่วมรักกันนี่คงเป็นบัญชาจากสวงสวรรค์ที่โรย
โอ้ยเพลงนี้ เอ้ว
ใส่อย่างนี้ก็ดีนะ
กลีบกุหลาบมาให้เธอกับฉัน
แหวนนี่
เอาจริงๆรู้ไหมฉันไม่ได้คิดจะรักเธอให้ตายมันคงเป็นตอนที่ดันไปเพลอสบตามนต์สะกดนั้นทำให้ตกหลุมรักและให้ฉันนั้นหลง
พวกอาหรับพอใส่เสื้อยาวๆ
จะมีทั้งเป็นกระโปรงและเป็นขาสั้นเนาะ
ละเมอมองเห็นเธอไปทั้งสี่ห้องหัวใจ
พี่ฟางเดินเข้าไปให้ดูหน่อย
เรื่องจริงหรือฉันฝันอยู่ลองหอมแก้มเธอนั้นนิดเองสักครั้ง
เป็นแบบกางเกงขาสั้น
สุดท้ายนี่มันคือเรื่องจริงเพราะฉันไม่ได้เป็น alone ข้างกายของฉัน
ลายชินจังขายดีมากเลยนะคะ
with you with you with you
ลายชินจังแบบกระโปรง
yeah.
ไปฟังเร็ว
อืม
ขาสั้น
น่ารักเหมือนกันนะ
เออ
แต่ที่จริงไม่ต้องกังวลนะ
หัวใจฉันยังคง อยู่กับตัวฉันเอง แล้วใครคน
ไหนไหนมาอยู่ไหนให้มันควงไม้หน่อยเร็ว
ก็เข้ามาทำร้ายกัน
ควงไม้หน่อยเร็ว
เข้าใจมันเจ็บปวดมันยากจะลืมมันไป แต่ลึกเท่าไรที่เธอเคยฟัง
โหชาวล็อก
ฉันไปรักคนอย่างเธอ
ภาวนาพันครั้งขอแค่กอดเธออีกสัก
ใจ
เฮ้ยยังไม่หมดยังไม่หมดไปเลย
ครั้งจดจำความรู้สึกนั้นเก็บเอาไว้นานแสนนานภาวนาพันครั้งขอแค่ได้จูบเธออีกสักครั้งเรื่องราวระหว่างเรานั้นจะจดจำไว้ให้เป็นตำนานของฟ้ายังสวย
พี่บอย
เฮ้ยพอแล้วเหนื่อยเดินแบบนี้เอ้ยอ้าวนั่งมองอะไรกูเนี่ยฮะ
อ่ะไป
เชียร์เชียร์
เดี๋ยวโชว์ลายชุดนอนให้ดูก่อนนะ
สนุกสนุกสนุก
ไม่บอกก่อนว่า
มาเพลงชุดนอนเห็นเพื่อนร้องเพลงกูก็ดู
หล่อว่ะ เออไม่ชุดนอนเนี่ยน่ารักนะใส่สบาย